สวัสดีนะคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก คลิปนี้เป็นคลิปความรักงานเงินของคุณในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวพิจิกเกิดตั้งแต่ สิบหก พฤศจิกาถึง สิบห้า ธันวาคม หมอดูเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ไพ่พลังงานนี้เป็นพลังงานรวม หมอไม่อยากให้คุณเอาไปตัดสินใจใดทั้งสิ้นนะคะ ว่าเป็นของเรา ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา มันเป็นคลิปรวมนะคะ ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณเป็นไพ่นะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ เป็นไพ่เจ้าเรือนชะตาหนึ่งไม้เท้าหมายถึงว่านะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูหนึ่งไม้เท้า เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ กับงานใหม่ เป็นการเริ่มต้นกับตัวเอง รักตัวเองนะคะ สเตนสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คิงถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูสองถ้วยนะคะ อ่า แล้วก็เดมเพลสนะคะ จัดเมนเดอะฟูลไนท์ถือถ้วยนะคะ ก็คือธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อันนี้ก็เหมือนกันธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ สามดาบ แล้วก็ห้าถ้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ชาวพิจิกขา บางอย่างที่มันจบไป บางคนยังรู้สึกนึกถึงสิ่งเก่าๆ อาจจะนึกถึง บางคนนึกถึงไม่ได้แปลว่าจะต้องจะกลับไปก็มีนะคะ แต่บางท่านก็ยังนึกถึงรอคนเก่าๆของตัวเอง ถ้วยใหม่ๆที่มันตั้งอยู่ ก็ไม่มองนะคะ อืม ลองมองสิ่งใหม่ๆกับตัวเองนะคะ move on จากบางอย่างไป สามดาบเป็นพลังงานของรักนะคะ สามเศร้านะคะ เป็นรักของความวิบากกรรมอะไรบางอย่าง แต่หมอว่า Judgment นะคะ เป็นไพ่อนาคตเนี้ย คุณจะหลุดแล้วนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาค่ะ The Fool นะคะ เป็นดาวมฤตยูนะคะ หลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวง Judgment ก็คือไพ่ของการเป่าแตนะคะ คือการหลุดจากสิ่งร้ายๆ สิ่งแย่ๆ วิบากกรรมบางอย่างนะคะ อะไรก็ตามมันจะไม่คงที่ มันจะไม่เหมือนเดิมนะคะ พิจิก อะไรที่ร้ายๆหมอว่ามันจะหมุนเวียนผ่านไป แล้วคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่ ลองดูนะคะ อ่า นะคะ คุณมีโอกาสเลือกได้นะคะ พิจิกคะ เลือกอะไรก็ได้ แต่เราคงไม่ไปเลือกสิ่งที่เป็นแฟนคนอื่น เพราะว่าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ผิดศีลธรรมนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกว่าจงคิดบวกนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ การคิดบวก การเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ว่าเราจะต้องเจอรักแท้ ไม่มีใครหรอกค่ะ ผิดหวังได้ตลอดไปนะคะ วันหนึ่งมันต้องเป็นวันดีๆของเรา เราก็มีความหวังพลังใจนะคะ เราเป็นตัวของเรานะคะ เริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าเป็นหน้าไพ่คือการอธิษฐานขอพรนะคะ ไพ่ใบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้พรนั้นกับเราในการที่เราคิดบวก ในการที่เราจบวิบากกรรมไปกับบางอย่าง เพื่อให้เราได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สิ่งเก่าๆจบไปจะหมุนเวียนนะคะ เปลี่ยนผ่านให้คุณได้เจอคนรักใหม่ งานใหม่ คนดีๆ กัลยาณมิตรของเราที่เป็นสองถ้วยนะคะ หมอว่าอย่างนั้นนะคะ โอเคนะคะ ชาวพิจิกอาจจะอยากเริ่มต้นมองสิ่งใหม่ๆ คนที่คุณคบ คนที่คุณคุยสำหรับบางคู่ที่ยังคาราคาซังกลับไปกลับมามันไม่ใช่ คุณก็อยากมองอนาคตใหม่ มองสิ่งใหม่ๆ อะไรที่มันเหมาะกับเรา เพราะสิ่งตรงนี้มันรู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน มันรู้สึก มันเหมือนอยู่หรือทนอยู่หรืออยู่ทนนะคะ ความรักมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ หมอขอดูอดีตที่ผ่านมาคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ พิจิกคะ นะคะ The Death คุณอาจจะคุยกับพิจิกลัคนาพิจิก หรือคุณจบอะไรบางอย่าง ไพ่นี้กระโดดมานะคะ สองใบเลย บางคนจบอะไรบางอย่างกระทันหันเลยนะคะ ไม่ทันได้ตั้งตัวจบแบบงงๆ จบแบบสงสัยนะคะ แต่ไม่เป็นไร มันเป็นการจบเพื่อให้เราได้เริ่มต้นสิ่งใหม่นั่นเองนะคะ The Fool นะคะ นี่ก็ไพ่ของคุณขึ้นมานะคะ อืม หนึ่งถ้วยมีคนใหม่ๆเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ของคุณ หรือคุณรู้นะคะ คุณไปโป๊ะแตกไปรับรู้แล้วมันก็จบกันกระทันหันอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ บางอย่างมันซ่อมไม่ได้มันก็ซ่อมไม่ได้หนึ่งถ้วย มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ของคุณก็ได้นะคะ หรือเขามีคนใหม่เข้ามาแทรกคุณก็ไปโป๊ะแตกก็ได้นะคะ ไพ่พวกนี้ ห้าถ้วยนะคะ แน่นอนแหละ มันรู้สึกเสียใจ รู้สึกเจ็บปวด ใครบางคนที่ทำถ้วยล้มไปนะคะ รู้สึกผิด รู้สึกเสียใจก็ได้นะคะ แต่อย่ารู้ค่าในเวลาที่สายเนาะนะคะ Temperance นะคะ อดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอใครก็ได้ที่ อายุต่างกันก็ได้ หรือเขามีความรักเป็นคนที่ใช่ แต่ว่าอาจจะเจอในเวลาที่เขามีคนอื่นหรือเปล่านะคะ ชาวพิจิกคะอืม หรือเขาไปเจอคนอื่นก็ได้นะคะ ไนท์ถือถ้วยนะคะ ธาตุธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกอดีตที่ผ่านมามีคนกลับมาง้อขอคืนดีกับคุณนะคะ แต่ความรักมันมันไม่ work มันไปไปกลับกลับอยู่เสมอ ความรักนี้มันอาจจะไปไปกลับกลับอยู่เสมอก็ได้ใช่ไหมคะ อืม สองดาบนะคะ ที่ผ่านมาบางคู่อาจจะมีการขัดแย้งกันทะเลาะกัน หรือบางคนไม่ได้ทะเลาะค่ะ ใจมันพังไป หรือความรักนี้มันปิดกั้นมันมีกำแพงมันจะต้องได้เลือกนะคะ บางคนมีสองช้อยให้เลือกนะคะ คุณตกอยู่ในสถานการณ์นั้น นะคะ หรือว่าเราจะเลือกอยู่หรือจะไปดีนะคะ อ่าอันนี้ชาวมังกรลัคนามังกร The Devil คุณมี passion มีแรงดึงดูดกับใครสักคนหนึ่งมาก อาจจะหรือคุณเจอกับความรักที่ คุณตกในสถานการณ์ที่นะคะ เป็นความรักที่เป็นเงาของคนอื่น มาเนิ่นนานรักไม่ชัดเจน รักที่มันมันหาขอบเขตไม่ได้ รักที่ มันไม่มีสิ้นสุดอะค่ะ มันก็ไปเรื่อยๆ แต่มันไม่ชัดเจน คุณอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มองหาอะไรใหม่ๆ อยากจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมนี้ก็ได้นะคะ หรือความรักนี้ มีคนเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ของคุณให้ทำให้เป็นรักสามเศร้า นะคะ คุณไปโป๊แตกค่ะ คุณพังความรักนี้ไปนะ The Death คุณจบอะไรบางอย่างก็ได้นะคะพิจิก จบบางอย่างที่มันไม่ชัดเจน จบบางอย่างที่ทำให้คุณเสียใจ มันเจ็บแต่จบนะคะที่ผ่านมาเนาะนะคะ หมอขอดูว่า คนนั้นเขาคิดยังไงกับคุณ คนที่คุณคบ คนที่คุณคุยนะคะ หรือคนที่คุณมีปัญหา หรือคู่รักของคุณที่เคยจบหรืออะไรก็ได้นะคะ ถ้าใครมีความรักดีๆนะคะ ลองเลื่อนผ่านเนาะนะคะ เขาคิดยังไงรู้สึกไงกับชาวพิจิกนะคะ เก้าเหรียญ เขาคิดว่าชาวพิจิกมีเงินมีทองหรือเปล่านะคะ <laughs> เออนะคะ หรือ เขานึกถึงเรื่องเงินเรื่องทองก็ได้นะคะ อะไรประมาณนั้น หรือความรักนี้ เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ไนท์คนนึงละค่ะ เป็นคนที่ให้ ให้เงิน ให้เวลาให้คุณค่านะคะ หรือความรักนี้บางคนมีอีโก้ต่อกันก็ได้ ฉันก็มีดี ฉันมีเงินมีงาน หรือความรักมันมีคนที่อยากจะอยู่กับ ตัวเองไปโฟกัสที่ตัวเอง ตอนนี้เพราะว่าเหนื่อยแล้วจบไปแล้ว ต่างคนต่างอยู่ก็ได้นะคะ หนึ่งไม้เท้า มีคนที่ไปเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ก็ได้ หรือบางคนคิดอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ พิจิกขา เพราะคุณเป็น The Emperor นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวเมษลัคนาเมษคนต่างชาติ คนแดนไกล หรือเขาคิดว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่ คุณเห็นไหม เขาเป็น Empress แล้วเขาคิดว่าคุณเป็น Emperor นะคะ คนที่ เขาไม่ เขาอาจจะเคยมองข้ามกับคุณ เคยจบกับคุณไป หรือเคยไม่ชัดเจนกับคุณ แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าคุณ อาจจะมีเงินมีงาน มีความมั่นคง มีอะไรที่ดีๆนะคะ เป็นคนที่คู่ควรและเหมาะกับเขานะคะ อะไรประมาณนั้น หนึ่งดาบ เขาอยากเคลียร์ อยากชัดเจนนะคะ อะไรกับคุณก็ได้นะคะ ชาวพิจิกขา อยากมีการตัดสินใจอะไร Wheel of Fortune อันนี้หมอพูดในไพ่ของหมอเป็นคลิปรวมนะคะ แล้วก็ The R นะคะ ไพ่อันนี้นะคะ Temperance คือชาวธนูลัคนาธนูนะคะ ความรักนี้มันเหมือนอยากกลับมาเพื่อปรับเปลี่ยนในความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นก็ได้ นะคะ หรือคุณอยู่ไกลกัน มีทัศนคติอะไรที่ไม่ตรงกัน บางคนก็จบกันเพราะมือที่สามก็มีนะคะ อืม เขาคิดยังไงอีกคะ แปดดาบนะคะ มันมีความอึดอัด มันมีความกดดันในความสัมพันธ์นี้นะคะ The Sun เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุด เป็นคนที่เชิดหน้าชูตาเขาได้ เป็นคนที่โปรไฟล์ดี อะไรที่ดีๆนะเขาคิดถึงคุณนะคะ ตอนนี้นะคะ ไม่รู้ว่าคิดไปในเวลาที่มันสายไปหรือเปล่านะคะ หกถ้วยเห็นไหมคะ ออกมาจริงๆด้วยหนึ่งถ้วย หมอว่าความคิดของเขานะคะ ไม่ว่าคนที่คุณเคยห่างไป ไม่ว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ห่างกันไป มีโอกาสเขาอยากย้อนกลับมาหาคุณ อันนี้ความคิดเขา แต่เปลี่ยนได้นะความคิดของเรา บางคนอาจจะเคยจบกันไป เพราะว่าอะไรแล้ว แต่ตอนนี้เขาคิดว่าคุณโปรไฟล์ดี อยู่กับตัวเองได้แล้ว สวยหล่อ รวยมีเงินมีงาน มองอะไรแล้วรู้สึกว่าเรามั่นใจในตัวเองขึ้น เพราะว่าเมื่อก่อนเราอาจจะเคยวิ่งตามเขา แต่ตอนนี้เราอยู่กับตัวเอง รักตัวเอง สวยหล่อรวยนะคะ มีเงินมีงาน ทีนี้กลับกลายเป็นว่าฉายแวว ฉายแสง ออร่าออกมา หมอว่าเขาคิดถึงคุณอยากย้อนกลับมาหาคุณนะคะ ไพ่พวกนี้อยากกลับมาเคลียร์อะไรบางอย่างกับคุณก็ได้นะคะ อืม หมอขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ให้นะคะ ชาวพิจิกขา คุณกับเขาแนวโน้มจะเป็นยังไงไพ่พวกนี้นะคะ สามารถโดดไปถึง สามสี่ เดือนได้ไม่จำเป็นต้องเดือนกรกฎาเสมอไปนะคะเขาคิดยังไงรู้สึกไงกับชาวกรกฎละอ่าชาวพิจิกล่ะคะลัคนาพิจิกนะคะ อันนี้คลิปพิจิกนะนะคะถ้าหมอพูดผิดพลาดหมอขอโทษนะ นะคะ The World นะคะ เขาคิดยังไงกับชาวพิจิกบ้างนะคะ King อ่า Queen ถือเหรียญนะคะ Knight ถือเหรียญ อันนี้แนวโน้มความสัมพันธ์คุณนะคะจะเป็นยังไง The Sun หนึ่งถ้วยนะคะ สองถ้วย Strength Wheel นะคะ หก หกถ้วยนะคะหมอพูดเป็นสองกรณีนะคะ หมอพูดเป็นสองกรณีกรณีหนึ่งแนวโน้มความสัมพันธ์หมอเห็นคนเก่าๆของคุณกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะ หกเหรียญ นะคะความรักนี้ เรามีเป็นผู้ให้หรือเปล่าคะชาวพิจิกให้เช่นให้เงินให้เวลาให้คุณค่านะคะ ให้ยืมเงินนะคะให้ offer อะไรบางอย่าง นะคะ เทคไปหาเขาก่อนกินข้าวยังขอโทษก่อนอะไรนี่คือให้หมดนะคะหมอบอกเลยความรักมันต้อง balance นะคะพิจิกขาหมอเห็นว่าเขาจะกลับมาย้อนกลับมาหาคุณนะคะมีคนที่กลับมาวนเวียนมาเริ่มต้นใหม่นะคะจะพยายามเพื่อคุณเพิ่มมากขึ้นเพราะประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็น The World นะคะ เขามีประสบการณ์แล้วเพราะว่าหมอเห็นจากความคิดอันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะคะคนที่อยู่ด้วยกันนานๆมันจะเริ่มรู้สึกว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วมันชินนะคะ อ่าความ spicy ความเอาใจใส่อะไรมันก็จะเย็นชามันก็เหมือนดูจืดชืดแต่เมื่อเขาไปเจอคนอื่นมันอาจจะตื่นเต้นหวือหวากว่าแต่พอไปแล้วบางคนอาจจะไม่ work คิดย้อนกลับมาหาคนรักของเรากลับมาเพื่ออยากเริ่มต้นกลับมาคิดว่าคนนี้คือเป็น the Empress คนที่ดีที่สุดคนที่ใช่ที่สุดนะคะเพราะคุณมีแต่ให้ให้นู่นให้นี่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้นะแต่มันอาจจะสายเกินไปก็ได้นะคะ อันนี้สำหรับบางท่านมีคนเก่ากลับมาย้อนกลับมาแต่สำหรับบางคนหมอเห็นคุณมีความรักครั้งใหม่แล้วนะคะ คนที่เป็นคู่ของคุณเป็น King ถือเหรียญ Queen ถือเหรียญเห็นไหมคะคุณอาจจะเจอกันกันจากที่ทำงานเพื่อนร่วมงานอาจจะเจอจาก ต่างชาติแดนไกลนะคะ ต่างจังหวัดก็ได้นะคะคนที่จะเข้าใจคุณคนที่เป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันคนที่อยู่ต่างชาติคนที่แดนไกลนะคะคุณเจอแล้วเขาจะรู้สึกมีพลังงานดึงดูดหากันสูงมากนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมาบางคนจะอยู่ระหว่างคนเก่ากับคนใหม่บางคนนะคะจะพยายามเพื่อเรานะคะต่อสู้ฟันฝ่าเพื่อเรา นะคะหมอตีไปทางคนใหม่มากกว่านะคะคนเก่ากลับมาคุณพิจารณาเอานะคะคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจคุณยังจะรับอยู่ไหมแต่คนใหม่เนี่ยหมอว่า เขาอาจจะ หน้าตาดีการศึกษาดีประสบความสำเร็จหรือคุณก็ได้ประสบความสำเร็จหมอว่าสร้าง สร้างอะไรให้ตัวเองนะคะพัฒนาตัวเองมีเงินมีงาน นะคะปรับลุคตัวเองใหม่นะคะสิ่งดีๆจะตามมาเองถ้าเราประสบความสำเร็จนะคะเพราะหมอเห็นอย่างนี้คุณจะได้เจอคนที่มีทิศทาง มองอะไรเป็นมุมเดียวกับคุณเช่นหาเงินสร้างอนาคตนะคะด้วยกันมีอะไรที่เข้าใจกันเกื้อกูลซึ่งกันและกันบางทีมันอาจจะเหนื่อยบ้างเล็กๆน้อยๆที่ปรับอะไรบางอย่างเพื่อกันเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างอยู่ไกลกันก็มีบางคนนะคะแต่แล้วคุณจะเข้าใจกันนะคะไปต่อกันได้พัฒนาได้ในความสัมพันธ์เป็นคู่ของคุณนะคะ ลองอธิษฐานขอพรดูนะคะแล้วมอง ความรักในแง่ดีไม่มีใครเสียใจตลอดไปอย่าเศร้าอย่าเสียใจในสิ่งที่เจ็บปวดที่ผ่านมามองถ้วยใหม่ๆที่มันยังตั้งอยู่นะคะถ้าคุณเคยทำให้ใครเจ็บหรือใครเคยทำให้เราเจ็บ นะคะเราแค่มองว่าเราจะไม่ทำให้ใครเจ็บ ให้เสียใจอีกแล้วแต่ถ้าเราเคยเสียใจเราจะมีมุมมองที่เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเพราะ The World เป็นไพ่เมเจอร์สุดท้ายนะคะ เราจะรู้ในว่าเราจะรู้คุณค่าของตัวเองเราจะรู้ว่าความรัก มันจะต้องเริ่มต้นแบบไหนมันจะต้องเข้าใจกันมันจะต้องดูแลเอาใจใส่ฟูมฟักกันแบบไหนใครที่รักเราใครที่คู่ควรกับความรักที่เราเคยให้คุณจะตื่นรู้คุณจะรับรู้นะคะจากประสบการณ์คู่แท้ของคุณนะคะคนที่คุณอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาให้เราได้เราได้เจอสิ่งใหม่ๆที่ดีนะคะ อืม ทีนี้หมอขอดูเกี่ยวกับงานเงินบ้างนะคะเพราะว่าคนโสดหมอก็อ่านไปแล้วคุณมีโอกาสได้เจอรักครั้งใหม่ที่สมหวังสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพานะคะคู่ คู่บุญคู่กุศลของคุณจะปรากฏ ทีนี้หมอจะดูการเงินการงานคุณบ้างนะคะชาวพิจิกนะคะ The Sun นะคะคุณอาจจะได้สิ่งใหม่ๆนะคะการเงินคุณจะดีด้วยนะคะ ว้าวการเงินคุณดีมากเลยค่ะพิจิกค่ะ สามถึงสี่ เดือนข้างหน้านี้นะคะ ทำงานเกี่ยวกับการธนาคารหรือคุณเป็นเจ้าของกิจการนะคะคุณแต่งตัวเก่งชอบสวยชอบงามนะคะพิถีพิถันนะคะแต่ชาวพิจิกนะคะเป็นคนที่รักรักแรงนะคะจริงใจแต่เวลาตัดเขาจะเขาจะเจ็บแล้วเขาจะเขาจะรู้ รักตัวเองนะคะไพ่ตัวนี้คุณจะรักตัวเองมากคุณจะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานคุณจะรวยคุณจะอู้ฟู่คุณจะได้ปรับลุคใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่ได้งานใหม่มีโอกาสนะคะพบเจอความรักในที่สายงาน ได้ด้วยนะคะคิงถือไม้เท้านะคะคุณจะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน หนึ่งถ้วยได้เริ่มต้นใหม่บางทีคุณอาจจะได้เดินทางเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเงินเดินทางไปต่างชาติแดนไกลได้รถใหม่ได้ด้วยนะคะ Judgment อืมนะคะ Emperor Emperor นะคะ แน่นอนล่ะนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมา คุณพ้นวิบากกรรมแล้วนะคะ พิจิก ลัคนาพิจิก ต่อไปนี้มันจะมีแต่เรื่องเงินเรื่องงาน มาให้คุณคู่แท้ คู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพา จะให้เราเติบโต พร้อมพัฒนาเงินและงานความรัก ไปพร้อมๆกันให้จบเรื่องเก่าๆนะคะ มองอนาคตไปข้างหน้า คุณจะได้เจอคู่ที่อธิษฐานขอพร คนที่เคยได้สร้างร่วมกุศลกับคุณมา คนที่รักแท้มาพร้อมกับการเงิน การงานที่อู้ฟู่นะคะ อืม งั้นหมอแนะนำไพ่สุดท้ายนะคะ ไพ่สุดท้ายแล้วนะคะ ไพ่จะแนะนำชาวพิจิกยังไงบ้างนะคะ ควีนถือถ้วยนะคะ ใบแรก Judgment นะคะ ว้าว ไพ่ใต้สำรับยังไพ่ The Sun เลยค่ะ โอเค นะคะ คุณเห็นไพ่สองใบนี้คะ มันเป็นไพ่คู่กัน คิงกับควีนถือถ้วยนะคะ คนโสดขาหรือคุณจบอะไรมา มันเป็นการจบเพื่อให้เราได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ ได้เจอคู่แท้คู่บารมีของเรา คู่ที่จะมาอุปถัมภ์ค้ำจุนซึ่งกันและกัน Judgment อยู่ตรงกลาง แปลว่าคนที่ร่วมสร้างกุศลร่วมกันมานะคะ ลองสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนะคะ สร้างเงินสร้างงานปรับลุคใหม่นะคะ เสริมสไตล์ให้ตัวเองดูดีขึ้น โฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน คุณจะรวยจะอู้ฟู่ แถมความรักก็จะดีได้ด้วยนะคะ คู่ของคุณจะปรากฏ แต่ถ้าใครที่คิดว่ารอคนเก่าหมอคิดว่าคนเก่าๆของคุณนะคะ เขาจะได้รับผลวิบากกรรมของแต่ละบุคคลนะคะ หนีไม่พ้นหรอกค่ะ ทำดีไม่ดีย้อนกลับหาเราหมดนะคะ เขาจะนึกถึงคุณในเวลาที่สายไป ในเวลาที่คุณอยู่ได้ ในเวลาที่คุณเจอคนใหม่ ในเวลาที่คุณรวย คุณสวย คุณได้สิ่งดีๆนั้นค่ะ ขอบคุณนะคะ ชาวพิจิกขาดูดวงส่วนตัวใต้วิดีโอคลิปนี้นะคะ ไอ ดี ไลน์ ค่าครูหมอทิ้งไว้อย่างละเอียด ดูดวงเป็นการโอนจองนะ ไม่ใช่ดูโอนวันนี้ได้ดูวันนี้นะคะ พรุ่งนี้นะคะ อันนี้คือไวแล้วนะคะ บางช่วงบางเวลาหมออาจจะคิวยาว สามสี่ วัน เพราะว่าหมอดูวันหนึ่งอาจจะได้ สาม หรือ สี่ คนนะคะ อย่างเก่ง ห้า คน เพราะหมอต้องไปทำอย่างอื่นด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ จบบางอย่างเพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่ คู่อุปถัมภ์ คู่การเงิน คู่ที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลของคุณ คู่บารมีจะมานะคะ ขอบคุณค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพา